ตอบว่าราศี
พิจิก
พิจิกค่ะพี่ม้าค่ะทำไม
พี่ม้า ทำไม
หนูใช้ลักษณะเทียบเคียงจากเพื่อนสนิทหนู คือเขาอะเหมือนไปทำจมูก แล้วเขาก็เหมือนแบบมีฉากแอคชั่นกับแฟนเขา
จมูกหัก
ตบตี
แล้วจมูกเขาเบี้ยว หนูก็เลยบอกว่าเออมันอาจจะเกิดแบบพิษจากศัลยกรรมหรือเปล่า
อันนี้ไม่ใช่พิษจากศัลยกรรมครับพิษจากพฤติกรรมครับ
จากสามี
ไม่ใช่ศัลยกรรมเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าครับคุณออมมันเป็นพฤติกรรมครับหรือว่าเรียกว่านิสัยนะฮะ
ต้องบอกให้เพื่อนเลิกไปเลยผู้ชายอย่างนั้นน่ะ
พี่อิมตอบค่ะพี่อิมตอบว่ารา
ราศี
ศีธนูค่ะเป็นน้องออม
ธนู น้องออมนะ
เมื่อเทปที่แล้วน้องออมบอกว่าน้องออมชอบวืดอ่ะ
อ๋อ
เป็นลมอ่ะ อาจจะสมมุติว่าอีก 2-3 เดือนหน้าวืดแล้วก็หัวฟาดกับเตาแก๊ส
อ้าวพี่ แจ้งหนูเหรอคะ
ตกใจไงเป็นคนตกใจแบบ
ส่งผิดที่
อ้อมอ้อมต้นต้นหรือว่าเอาไปสลบเนี่ยตอนนั้น
เอสเตอร์ดีกว่าค่ะเอสเตอร์ตอบว่าราศีเมถุนเป็นพี่โก้เอาละพี่โก้
เมถุน พ่อนะ
ไม่จริงๆไม่ได้พาดพิงถึงพี่โก้แต่ว่าคือมีเพื่อนคนนึงอะค่ะคือเพื่อนสมัยมัธยมอะไรอย่างนี้เขาเป็นแบบว่าเขาจะปวดประจำเดือนแบบปวด
เอาละพี่โก้โดน
หมายถึงว่าทุกเดือนเขาจะปวด
แบบไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่ปวดแบบธรรมดา เขาจะปวดถึงขนาดต้องแบบนอนเข้าโรงพยาบาลแบบ admit อะไรอย่างเงี้ยให้น้ำเกลือใช่เกี่ยวกับท้องเลยไม่รู้ว่าเรื่อยๆต่อไปมันจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
ปวดหนักเลยใช่ไหม พี่อเล็กตอบว่าราศีมีนค่ะหนูอิม
ราศี มีน หนูอิม
อเล็กทำไม
ทำไมอเล็ก
ก็ตอนแรกไม่ก็ไม่รู้ว่าจะตอบใครเหมือนกันฮะแต่ว่า
ไม่รู้ตอบใครทำไมต้องกินด้วยล่ะ
ไม่ใช่ฟังผมก่อน
ค่ะเอ้ยน่ารักจังเลยโอเคฟัง
ก็แต่ว่าพอได้รู้จัก พี่หนูอิมอิมแล้วก็
ผิดหวังไหม
คิดว่าพี่คงต้องไปผ่าตัดอะไรสัก
นี่มันกำลังจะด่าแกว่าไปผ่าตัดสมองแต่ไม่กล้าพูดด้วยความเป็นคนดี
ไม่น้องเขาหวังดีอาจจะต้องผ่าแต่ในระหว่างการผ่าเกิดการผิดพลาดใช่ไหม
นี่ยังไม่พลาดพอ
เช่น หมออาจจะลืมมีดกรรไกรหรืออะไรเงี้ยไว้ที่ในสมอง
โอ้ ไว้ในสมองจบเลยหนูจบกระดูกกระดิกได้แค่ตาย แม่ตอบว่าราศีกุมค่ะน้องเชอเบล
ทำไม
บังอาจเลยน้องเชอเบลทำไมต้องเป็นน้องเชอเบล
นั่นน่ะสิ
สวยออกอย่างนี้
ก็ไม่แน่นะเพราะว่าคนสวยเนี่ยก็คงจะต้องไปทำนู่นทำนี่นึกออกมาแล้วบางทีมันอาจจะเกิดการผิดพลาดได้ อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ
คนสวยอย่างคุณพี่ล่ะครับ
มีคนแพ้ไหมพี่ม้า
คนที่จะทำแล้วไม่เกิดอะไรเลยเนี่ยนะก็คือการไปพบแพทย์ที่ถูกทางไปพบแพทย์ที่เก่งไปพบแพทย์ที่ดีไปใช้ของที่ใช่แค่นั้นแหละ
ทั้งหมดที่ไปเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่
ทั้งหมดที่ไปเนี่ย เอาเงินเป็นตัวตั้งไง คือเอาถูกไว้
เอาถูกก่อน
เอาถูกก่อนเอาแบบว่าพอจะนั่นได้นี่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่เกิดความชำนาญของอะไรก็แล้วแต่ที่เอาเข้าไปอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยนะเราต้องแน่ใจแล้วก็เห็นชัดเจน ทุกครั้งที่เราไปหาหมอเนี่ยเราจะเอาอะไรใส่เข้าไปข้างในเนี่ยนะหมอที่ดีเนี่ยนะมีจรรยาบรรณเขาจะต้องเอามาให้ดูเลยว่านี่นะมันคืออันนี้ ยี่ห้อนี้อย่าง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 นี้นี่คือของคุณ
อาจารย์เล่นฟันเท
ราศีที่เจอศัลยกรรมทำพิษคือราศี
มีคนถูกไหมคะ
มีครับ มีครับ มีคนถูกนะครับ พิจิกครับ
เรื่องอย่างนี้เนี่ยไม่ได้แช่งแต่เป็นเรื่องที่เตือนเพราะชาวราศีพิจิกมีดาวพฤหัสบดีซึ่งดาวดวงนี้ถือว่าเป็นดาวตัวแทนของหมอหรือนายแพทย์ โคจรเป็นมรณะกับดวงชะตาตั้งแต่วันที่ 29 พฤษภาคมปีนี้ไปจนถึงพฤษภาคมปี 2557 แปลว่า 1 ปีเต็มตรงนี้เนี่ยชาวราศีพิจิกจะรักษาผิดพลาดซ่อมแซมร่างกายผิดพลาดเคยมีไหมครับที่เราเคยได้ยินข่าวคุณหมอผ่าตัดแล้วลืมกรรไกรเอาไว้ในท้องก็มีการผ่าตัดแล้วเย็บแล้วมีปัญหาติดเชื้อตามมาหรือไปทำศัลยกรรมเกิดมีปัญหาตามมาก็มีมากมายสำหรับแฟนรายการศึก 12 ราศีทั่วฟ้าเมืองไทย ว่าจะรับฟังข้อมูลนี้เป็นเครื่องเตือนใจให้ระวังในการไปพบคุณหมอหรือนายแพทย์ต้องชั่งใจ คิดไตร่ตรองให้ดีเพราะจากนี้ไป1 ปีทำอะไรรักษาอะไรตรวจอะไรก็จะผิดพลาดและมีปัญหาถ้าพูดถึงศัลยกรรมอันเป็นเรื่องที่ยังไม่ค่อยจำเป็นสักเท่าไหร่ถ้าไม่ใช่การเจ็บไข้ได้ป่วยอื่นๆแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้จำเป็นมากมายอะไรรอ1 ปีครับจากนี้ไปจนถึงพฤษภาคมปี 2557 อย่าพยายามไปทำศัลยกรรมใดๆเพราะจะมีเหตุแห่งการผิดพลาดจากการทำศัลยกรรมและทำให้เกิดการบานปลายที่ต้องรักษาอีกยาว เอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าในช่วงนี้เกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีพิจิกจะโดนศัลยกรรมทำพิษฟันธงครับ
ครับ
ไม่ได้นึกกลัวหรืออะไรเลยนะคะคนนี้เพราะว่าไม่มีที่จะลงแล้ว
แต่อาจจะแบบไปเติมนู่นนิดนี่หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าใครอยากรู้อะไรเรื่องเกี่ยวกับศัลยกรรมความสวยความงามทั้งหมดทั้งแบบธรรมชาติและแบบให้คุณหมอในการช่วยต้องถามกูรูพี่ม้าเป็นกูรูของเจ้เจ้จะทำอะไรเจ้ถามพี่ม้าหมดเลยผ่าตัดมากี่ครั้งแล้วคะในชีวิต
3เอง
หมายถึงว่าความงามอย่างเดียวหรือว่าอย่างอื่นด้วยในเกี่ยวกับการป่วยด้วยมีไหม
ลิสีดวงนี้เขาเรียกว่าอะไร
ผ่า
แต่มันก็ไม่หนักหนา ก็ไม่หนักหนา ไม่ฟังนะเรื่องแบบนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าอายเลยเป็นเรื่องที่ควรจะเรียนรู้และต้องขอบอกว่าโรคภัยต่างๆเนี่ยทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเจออย่างแน่นอนคุณอาจจะยังไม่เจอเพราะคุณอายุยังไม่ถึงแต่ดิฉันเนี่ยอายุมากแล้ว
งั้นอายุเท่าไหร่ถึงต้องดึงหน้าเผื่อน้องจะได้ดึงแล้วนะ
เลือกจบจากตูด
แล้วมาหน้า
มาหน้าเลยหน้า
อายุเท่าไหร่สมควรดึงน้องจะเตรียมดึง
จริงๆเนี่ยนะถ้าสมัยนี้เนี่ยนะเขาจะไม่ค่อย ใช้วิธีการผ่าตัดแล้วเขาจะพยายามหลีกเลี่ยงมันจึงได้มีโบท็อกกับฟิลเลอร์เกิดขึ้นเพื่อที่จะชะลอเนี่ยให้น้อยลงจริงๆถ้ามุดคนที่ดูแลตัวเองในลักษณะของการโบท็อกหรือฟิลเลอร์ไปเรื่อยๆหรือการต้านอนุมูลอิสระการทำให้มีวิตามินซีที่ดีกับตัวเองมี Q10 มีอะไรต่างๆนานา100 1,800เนี่ยนะเป็นอาหารเสริมต่างๆเนี่ยและการออกกำลังกายแล้วก็การกินผักผลไม้เป็นอย่างดีมันก็จะยิ่งทำให้เราเนี่ยดูสาวขึ้น70ค่อยดึงมัน late มากเลยนะยุคปัจจุบันนี้
จะอยู่ถึงหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
มัน late ไปเยอะมากเลยนะ
เมื่อก่อน50
เมื่อก่อน50ก็ว่ากันแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ละ
จะไปงานแล้วนะรายการสามแซ่บเห็นบอกว่าชอบมากมีความสุขมาก
จนมีคนบอกว่า คุณเนี่ยแต่งเยอะกว่าแขกอีก
อันที่จริงแล้ว
คุณเอาของคุณมาเติมด้วยใช่ไหม
บ้าไม่เป็นของจากสไตลิสต์เป็นคนจัดการให้ทั้งนั้นเลย
ไม่ได้เอาของเรามา
ไม่ได้ของตัวเองมาเลย
แค่มันมีอยู่ในหลังรถแค่นั้นเอง
ไม่มีเลย
ไม่มี
จริงๆใจก็อยากอยู่แหละแต่เกรงใจเดี๋ยวจะดูเยอะเกินก็เยอะอยู่แล้ว
อย่างนี้ครับ
สามีฝากมาให้
สามีของคุณม้าวรรณภานะครับ
ดิฉันนะคะ
เหรียญพระลักษณ์นะครับหน้าทองของสถาบันพยากรศาสตร์นะครับมอบให้ด้วยนะครับเหรียญพระตรีมูรติก็เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพด้วยนะครับแล้วก็เหรียญเท้าทัตตรสนะครับก็วัดบัวขวัญมอบให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่ม้าค่ะพี่ม้าค่ะพี่ม้ายังเป็นมามีดวงใจของดิฉันในดวงใจเสียทุกเรื่อง
นี่เท่าแม่ผมนะ
สามารถปรึกษาได้ทุกเรื่อง
ครับผม
ถูกไปคนเดียวค่ะคือน้องออม
เอาละครับ
ช่วงหน้าเป็นไงช่วงหน้าเป็นไง
ช่วงหน้ามีคนหนึ่งในนี้น่าสงสารมากๆเลย
อ้าวเป็นราศีไหนพักสักครู่ค่ะ
สักครู่ครับ